สวัสดีค่ะ อาจารย์นิวค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนเช็ควันเดือนปีเกิดและราศีตัวเองใต้คลิปนะคะคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงด้วยไพ่ทาโร่นะคะ ของประจำวันที่ 15 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2560 วันนี้คลิปนี้เลทนิดหน่อยนะคะโอเค เรามาเริ่มเลยดีกว่าสำหรับชาวราศีมีนที่ยังโสดอยู่นะคะ ราศีมีนที่ยังโสดคุณได้ Ten of Wands Death Six of Pentacles ชาวราศีมีนคะคุณต้องบอกกันว่าคุณปักนี้คุณงานหนักมาก หนักและเหนื่อยมาก แถมคุณได้งาน หนักหนาสาหัสนะคะ ดังนั้นคุณไม่มีเวลาไป มีแฟนหรอก มีคนมาจีบคุณก็ไม่มีเวลาที่จะไป เดทกับเขานะคะดังนั้นต้องบอกว่าโสดอีกสักพักนะคะ แล้วก็ โอเค มันอาจจะมีใครขยับหรือมาให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลบางอย่างนะคะ ก็รู้สึกดีขึ้นแต่มันยังไม่ใช่นะคะ เพราะว่าราศีของคุณตอนนี้บางคนอาจจะเพิ่งเลิกกับแฟนไปหรือว่า โสดใหม่ๆ หรือว่าโสดมานานแล้วก็ต้องบอกว่า 15 วันนี้ยังไม่มีโอกาสดีสำหรับเรื่องความรักนะคะ แต่คุณจะได้กัลยาณมิตร คุณจะได้เพื่อนฝูงคนที่เข้ามาช่วยเหลือดูแลได้ ก็ให้ความสำคัญกับเพื่อนเนาะเพราะช่วงนี้งานค่อนข้างหนักนะคะ โอเคสำหรับคนที่ มีคู่นะคะ ราศีมีนที่มีคู่แต่งงานแล้วหรืออาจจะมีแฟนนะคะ คุณได้ Eight of Swords Eight of Cups Ace of Pentacles อุยตายแล้วเกิดอะไรขึ้นปัญหาความรัก มันเครียดมากเลยเหรอ ถึงขั้นต้องหลบหน้าหลบตาไม่คุยกันนะคะ เคลียร์กันก็ไม่ลงตัว น่าจะมีปัญหาเรื่องเงิน ดังนั้นไพ่บอกว่าอย่างนี้นะคะ เหมือนคุณต้องปิดหูปิดตารับรู้แหละ ใครสักคนเนี่ยอาจจะไปทำอะไรที่ไม่ดี หรือทำพูดจาเสียดแทง แล้วก็ จะ คุณรู้สึกแย่มาก คุณ กังวลและครุ่นคิดถึงเรื่องความรักหนักมากนะคะ หลายคนคิดถึงขั้นอยากจะเลิก ดังนั้นไพ่บอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะตัดใจ ออกเดินมาจากความสัมพันธ์นั้น แต่ว่ามันเจ็บปวดมากเลยนะ เพราะอย่างที่ไพ่อย่างที่เห็นนะคะไพ่ผูกพันธนาการไว้มัดมือไว้แน่นเลย แต่ว่าคุณก็พยายามที่จะหนีออกมา โดยที่ไอ้ตัวกระตุ้นเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงิน คนรักจะมีปัญหาเรื่องการเงินกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ต้องลองเช็คดูดีๆ อย่าให้เรื่องเงินมันมามีอิทธิพลมากจนเกินไป แล้วก็บางคนที่ตัดสินใจแล้วว่า แบบบางคนที่เลิกกันนะคะ จะมีการคุยถึงเรื่องการแบ่งสมบัติ สำหรับคนที่เป็นแฟนกันก็จะมีปัญหาว่าบางคนชักหน้าไม่ถึงหลัง แล้วก็ต้องแฟนต้องเข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็ทำให้มีปัญหากัน ดังนั้นอย่างที่บอกนะคะ คุณอย่าให้เรื่องเงินมันมามีอิทธิพลเหนือจิตใจ แต่ว่าแบบ แต่ก็พูดยากเนาะเพราะว่าความรู้สึกของคุณช่วงนี้ดาวมากเลยเจ็บปวดจนไม่อยากจะอยู่ไม่อยากจะคบต่อแล้ว บางคนขอห่างออกมานะคะขอเดินห่างออกมายังอาจจะไม่ถึงขั้นที่จะต้องเลิกร้างกันเพราะว่า อย่างที่ดูไพ่มันไปก็ยากค่ะดังนั้นอาจจะแค่ขยับออกมาสักหน่อยไม่เจอหน้ากันสัก 3-4 วันอะไรอย่างเงี้ยหรือสักอาทิตย์2อาทิตย์อาจจะดีขึ้นนะคะให้แต่ละคนไปจัดการปัญหาของตัวเองแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งรอมาดูว่าเดี๋ยวมีนาสถานการณ์จะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ ถัดมานะคะเป็นเรื่องการงานของชาวราศีมีน ชาวราศีมีนนะคะคุณได้ Two of Swords The Chariot Four of Pentacles ทำไมอ่ะมีคนอยากช่วยงานคุณแต่คุณไม่ยอมปล่อยงาน คุณพยายามที่จะ เท่าที่เห็นนะคะในไพ่ที่เห็นคือ Two of Swords คุณก็ไม่รู้นะว่างานมันจะออกมาเป็นยังไงคุณปิดหน้าปิดตาแต่คุณก็พยายามที่จะให้ข้อมูล คนอื่นเข้ามาเต็มที่และพยายามเต็มที่ที่จะดึงงานนั้นหรือวิธีการทำงานให้เป็นในสิ่งที่คุณต้องการ และบอกได้เลยว่างานหนักไหมงานหนักมากแต่คุณก็ไม่ยอมปล่อยไปทั้งที่คนอื่นก็ทำงานได้บางทีไพ่บอกว่าการที่คุณเอางานทุกอย่างมา คุณรับภาระมาทั้งหมดโดยที่จริงๆมันแบ่งคนอื่นได้นะคะหรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้คุณไม่คิดหรอกว่าคนอื่นจะทำงานได้คือคุณไม่ไว้ใจใครเลยนะตอนนี้ แต่คุณก็ แทนที่คุณจะปล่อยให้เขาลองทำดูบ้างถึงแม้ว่าคุณทำไม่เป็นคุณก็ดึงงานกลับมาเพื่อที่จะเอามาดูแลเองนะคะดังนั้นไพ่ก็เลยบอกว่าคุณอาจจะต้องลดอัตราตัวเองลงมาหน่อยแล้วก็ เปิดตาขึ้นมาดูด้วยว่าจริงๆมันมีคนอื่นนะนอกจากคุณมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณได้เหรียญที่คุณกอดเอาไว้งานที่คุณกอดเอาไว้บางโปรเจกต์มันเป็นเรื่องเงินด้วยเนาะก็ ถ้ามันหนักมากจนทำให้คุณเครียดก็ต้องวางมันลงนะคะคุณอาจต้องยอมเสียอะไรไปบางอย่างหรือยอมถ้าไม่ยอมเสียโปรเจกต์เสียงานอาจต้องยอมเสียหน้าให้คนเข้ามาช่วยมันไม่เรียกว่าไม่เสียหน้าหรอกค่ะแต่ว่าถ้าคุณดึงมาอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกเหนื่อยมากเพราะว่าคุณต้องพยายามบังคับทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามที่คุณต้องการช่วงนี้ค่อนข้างดื้อ ชาวราศีมีนนะคะสำหรับคนที่อยู่ในวัยเรียน คนที่อยู่ในวัยเรียนนะคะบอกนี่ก็เหมือนกันคุณก็จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานถ้าคุณต้องทำงานกลุ่มอ่ะคุณไม่ฟังคนอื่นเลยแล้วคุณจะใครทำงานมาเสนอคุณคุณก็จะไปเปลี่ยนของเขาหมดเลยถ้าไม่ได้ดังใจคุณก็ไม่ยอมแล้วก็กลายเป็นว่าคุณรู้สึกว่าทำไมฉันทำงานหนักอยู่คนเดียว งั้นก็เช็คง่ายๆค่ะเพราะจริงๆแล้วคุณเองต่างหากที่ไม่ยอมปล่อยงานไม่ยอมให้คนอื่นเข้ามาลองมาช่วยงานคุณนะคะลองดูที่ตัวของคุณเอง ถ้าลดอัตราตัวเองลงและเปิดใจมองให้กว้างขึ้นคุณจะเห็นว่ามีคนรอช่วยคุณอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะเขาก็ยืนด้วยความเป็นห่วงนะแต่เขาไม่กล้าเข้ามาเขารู้สึกว่าคุณแบบพร้อมที่จะเข้ามาฟาดฟันนะทำอะไรคุณก็จะคอมเมนต์ correct เขาหมดเลยว่านี่ก็ไม่ได้นั่นก็ไม่ได้คุณจับเปลี่ยนหมดเลยนะคะแล้วก็มาเหนื่อยอยู่คนเดียว ดังนั้น15วันนี้ถ้าบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยเพราะตัวคุณนั่นแหละค่ะ โอเคสำหรับด้านการเงินนะคะของชาวราศีมีน นอกจากงานจะเหนื่อยแล้วนะคะ เงินก็ยังไม่เข้ามาอีกแถมบางคนกังวลด้วยว่าเงินจะออกจากมือ ราศีมีนช่วงนี้ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหรือเปล่าบาง คนนะคะ อาจจะต้องไปไหว้พระทำบุญบ้างนะคะ รู้สึกช่วงนี้งานเข้าเยอะมาก คุณได้ไพ่ Queen of Swords นะคะ The Hermit Page of Swords นะคะ อยากจะออกไปอยู่คนเดียว เงินก็นิ่ง มีเรื่องต้องไอ้รายจ่ายปกติมีอยู่แล้ว แถมบางครั้งคุณจะเรียกถูกเรียกเก็บภาษีหรือโดนเรียอะไรหรือโดนเรียกว่าอะไรไพ่มันโดนเหมือนบังคับต้องจ่าย ไม่ได้อยากจ่ายแต่ต้องจ่ายอะไรเงี้ยนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นคนที่เรียนอยู่ คุณอาจต้องไปลงเพื่อการศึกษาจ่ายเงินเกี่ยวกับตำรา ถ้าเป็นวัยทำงานคุณอาจต้องไปลงคอร์สหรือไปซื้ออะไรแบบ เพื่อนบังคับให้ซื้ออ่ะไม่ได้อยากได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วไม่มีเงินเข้ามือเลย เรื่องเสี่ยงโชคไม่มีนะคะ จากเท่าที่ดู เพราะดูเหมือนตึงไปหมดเลยค่ะ เนี่ยลักษณะของคุณเป็นอย่างนี้นะคะ คุณอาจจะต้องเรียกว่าเท่าสิ่งที่มีอยู่คุณต้องประคองไปให้ถึงสิ้นเดือนนะ เพราะมันเป็นแสงสว่างเดียวที่มีอยู่ เงินก้อนสุดท้ายของคุณอะไรอย่างเงี้ย เงินยังไม่เข้า แสงสถานการณ์ข้างหน้าก็ดูอึมครึมไปหมดเลย ก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ รายจ่ายที่ไม่ต้องการมันเพิ่มขึ้นมา เป็นรายจ่ายที่ไฟบังคับต้องจ่ายอ่ะ เงินไม่เข้ามือ ถ้าบริหารดีๆ คุณก็อยู่รอดปลอดภัยค่ะ ฟ้าถึงแม้ว่ามันจะมัวแค่ไหนก็ตามนะคะ คุณยังมีเรียกว่ายังมีไฟอยู่ ยังมีเงินเก็บ คุณมีเงินเก็บนะคะ เพียงแต่ว่าเงินที่จะเอามาบริหารช่วงนี้มันไม่ค่อยเข้ามา ก็อาจจะต้องยังไม่ถึงขั้นต้องเอาเงินตัวเองมาใช้ เงินที่เก็บไว้ยังไม่ต้องมาใช้ แต่คุณจะกระมิดกระเมียน แล้วก็ไอ้เงินก้อนเงินเดือนของคุณเนี่ยทำยังไงไม่รู้จะเห็นสิ้นเดือน พอถึงสิ้นเดือนนี่โอ้โหอาการหนักมากเลยค่ะ ก็ดูแลบริหารจัดการให้ดีนะคะ มาดูสุขภาพของชาวราศีมีนด้วยค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ Two of Wands The Star แล้วก็ Ten of Cups โอ้อย่างน้อยก็ดีเนาะมีความสุข คือ ด้วยถึงแม้ว่างานจะหนักอย่างไรก็ตามนะคะ ต้องบอกว่าสุขภาพของคุณ คุณมีครอบครัวของคุณ support ค่อนข้างดี แล้วเวลาที่คุณกลับบ้านคุณจะรู้สึกผ่อนคลาย นั่นน่าจะหมายความว่าคุณน่าจะได้เฟอร์นิเจอร์หรือของชิ้นอะไรบางอย่างที่เพิ่งซื้อเข้ามา แล้วเวลาคุณกลับบ้านไปคุณรู้สึกดีมากกับมัน ไปอยู่บ้านทีไรแล้วมีความสุขนะคะ เท่าที่ดูนะตอนนี้หนึ่งอาจจะมีราศีมีนบางคนนั่งโต๊ะนานนะคะ น้ำหนักขึ้นบ้าง รู้สึกตัวย้วยๆหน่อยอะช่วงนี้นะคะ โอเค เท่าที่ดูก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย นอกจากจะมีการนั่งนั่งนานไปแล้วก็ปวดเมื่อยเล็กๆน้อยๆ ไม่ค่อยขยับ ไม่ค่อยได้ขยับร่างกายเท่าที่ควรไม่รู้เพราะว่าทำงานหรือว่าพักนานจนเกินไปนะคะ แล้วก็ บางคนมีอาการแบบนั่งเล่นโทรศัพท์หรือเล่นอินเทอร์เน็ตนานจนเกินไปนะคะ อยู่กับที่ประมาณพวกนี้ให้ระวังสุขภาพเรื่องนี้ด้วย เพราะดูว่าคุณจะไปได้ของชิ้นใหม่มาแล้วแบบ แล้วก็อยู่กับมันจนแบบ ใช้เวลากับของชิ้นนั้นที่ได้มาใหม่จนเยอะเกินไป บางคนซื้อโซฟามาใหม่ ซื้อทีวีมาใหม่ ซื้อคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มาใหม่ แล้วคุณก็จมอยู่กับมันจนแบบเวลาขยับขึ้นมาทีก็ปวดเมื่อยไปหมดทั้งตัวนะคะ แล้วก็ไอ้การไม่ค่อยขยับเนี่ยทำให้น้ำหนักขึ้นด้วย อันนี้ก็ให้ระวังสุขภาพนะคะ โอเคค่ะ ราศีมีนนะคะ ก็ รู้สึกว่าค่อนข้างหนัก แต่อย่างน้อยการกลับบ้านทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้น ก็อวยพรให้ทุกคนโชคดีค่ะ เหนื่อยก็พักนะคะ ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งมีนาค่ะ เป็น วันเกิดของใครหลายคน เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะเริ่มต้นที่ราศีมีนค่ะ สวัสดีค่ะ